เมื่อวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายประยงค์ สารภูมิ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท พร้อมด้วยคณะกรรมการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ประเมินและคัดเลือกเชิงประจักษ์แก่สถานศึกษาที่ประสงค์สมัครเข้ารับการคัดเลือก มีโรงเรียนดังนี้ โรงเรียนวัดมะปราง สถานศึกษาขนาดเล็ก โรงเรียนวัดบ้านหนอง และโรงเรียนวัดโรงวัว สถานศึกษาขนาดกลาง ทั้งนี้ยังมีสถานศึกษาขนาดกลางที่ประสงค์สมัครเข้ารับการคัดเลือก อีก สาม โรงเรียน ซึ่งทางคณะกรรมการจะลงพื้นที่ประเมินในวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป
เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ ทุกวันผ่านมาฉันฝันไป
Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me.